สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพกับผม adisorn piengkes คุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการคุยกับอดิศรขอแสดงความชื่นชม ยินดีต่อการปฏิบัติงาน ของข้าราชการ สังกัด ข้าราชการปปทนะครับคณะกรรมการ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐปปท ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปราบปรามการทุจริตครับ ได้สืบเสาะ และทำการจับกุมข้าราชการระดับสูง ซี แปด เป็นวิศวกร ชำนาญการ เป็นวิศวกรพิเศษชำนาญการของกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานครับ ไปเรียกรับเอาเงินตอนแรก ห้าหมื่น บาทต่อรองกันเหลืออยู่ สองหมื่น นัดแนะก็จะจะไปจ่ายเงินอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งเพื่อต่อ ใบอนุญาตเกี่ยวกับ คลังน้ำมันอะไรทำนองนี้นะครับ จับได้คาหนังคาเขาครับทำมาหากินลักษณะอย่างนี้มานานแล้วเหมือนกัน ผมเมื่อวานนี้เป็นอนุกรรมาธิการ ประชุม เงินกู้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทที่สภาผู้แทนราษฎรในวาระอื่นๆครับผมหยิบยกเรื่องนี้มากล่าวแสดงความชื่นชมยินดีกับปปท.ซึ่งมีรองเลขาธิการปปท.มาประชุมร่วมกับคณะกรรมาธิการชุดกล่าวชุดดังกล่าวเป็นการให้เกียรติและการแสดงความยินดีปรบมือ ให้แก่ปปท.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับกุมข้าราชการที่เลวๆอย่างนี้นะครับเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการ ทำมาหาได้อ้างว่าจะเอาเงินไปให้ระดับสูงในการเซ็นต่อใบอนุญาตหรืออะไรทำนองนี้นะครับเลวที่สุดครับการทุจริตคอร์รัปชันการเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้มันมีนะครับถ้ามีการเข้มงวดกันจริงๆติดตามจับกุมกันจริงๆนะครับก็จะได้ ข้าราชการที่ดีปฏิบัติหน้าที่เอาใจพี่น้องประชาชนต้องรับใช้ประชาชนครับไม่ใช่ไปไถประชาชนจึงขอแสดงความชื่นชมยินดีผ่านรายการคุยกับอดิศรนะครับ อีกอันนึงครับข้าราชการหญิงคนหนึ่งอยู่ที่ปอปทจังหวัดสกลนครไปเรียกรับเงินจากลูกจ้างตามภารกิจ เพื่อจะต่อสัญญาจ้างในการดูแลเด็กประจำตำบลนะครับศูนย์ดูแลเด็กประจำตำบลเรียกเงินเข้าไป สามหมื่น บาท ซ่อนแผนกันซ้อมกันไปกันมาทางปปชจังหวัดสกลนครและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมคุมขังข้าราชการดังกล่าวอ้างว่าจะไปให้นายกเพื่อเซ็นสัญญาในการต่ออายุสัญญาจ้างของของ ลูกจ้างปฏิตามภารกิจนี้ ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่สง่างามที่สุดนะครับ ผม adisorn piengkes ขอชื่นชมยินดีกับท่าน การทุจริตคอร์รัปชันเกิดจากพวกนี้แหละครับ เกิดจากการข้าราชการเลวๆนี่แหละครับ เรียกรับ ผมจึงอยากเรียกร้องทางปปทหรือว่าปปชกรุณาไปตรวจสอบการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัด จังหวัดต่างๆ ดูสิครับว่า เพราะว่าท่านดูแลงบประมาณมากเหลือเกิน อย่าให้ได้ยินข่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นมิสเตอร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับเงินสดๆจริงหรือเปล่าไม่ทราบครับ ติดตามดูแลกันนะครับข้าราชการต่างๆที่มีอำนาจจัดซื้อจัดจ้างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับร่ำรวยมหาศาลไหมเอาเงินไปฝากที่ไหนหรือเปล่าครับปปทได้ทำหน้าที่ของท่านนะครับ ถ้าท่านไม่มีอำนาจก็เรียกร้องไปทางปปชใหญ่ ตรวจสอบผู้ว่าราชการจังหวัดอะอุตสาหกรรมจังหวัดเกษตรจังหวัด จังหวัดจังหวัดต่างๆนี่แหละครับ ตัวการเพราะว่านักการเมืองไม่มีโอกาสที่จะไปสอดส่องดูแลได้ ถ้าเข้าไปยุ่งไปรู้ไปเห็นมากเดี๋ยวหาว่าแทรกแซงการทำงานอะไรทำนองนั้น ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ปิดกั้นการทำงานการตรวจสอบของฝ่ายการเมืองอย่างสิ้นเชิงครับ นี่ก็เป็นการปฏิบัติงานที่ดีนะครับ จึงขอชื่นชมยินดี วันที่ สิบสาม ธันวาที่จะถึงนี้ครับ จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ สอบจ.ด้วย เมื่อวานนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีกำหนดการที่จะเลือกอบต.กำหนดการที่จะเลือกเทศบาล เรื่องผู้ว่ากทมผู้ว่ากทมโน่นปลายปีหกสี่นะครับ ไม่รู้จะแช่แข็งไปทำไม เป็นการยึดอำนาจของพี่น้องประชาชนโดยไม่ผ่อนคลาย เป็นกบกินเดือนครับ ไม่คลายสักที ไม่คลายสักที อำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นเที่ยวนี้มีการตื่นตัวมากนะครับ มีการตื่นตัวในการที่จะเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจริงๆ จึงขอชื่นชมยินดีนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้ใช้สิทธิ์ของตัวเอง ต้นเดือนธันวาแป๊บเดียวก็ถึงครับ อีกประการหนึ่งผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันจำชื่อไม่ได้ครับ เพราะผมจะจำชื่อท่านก็ไม่มีประโยชน์อะไร ท่านบอกว่าปัจการปฏิวัติจะเป็นศูนย์ถ้าไม่มีเงื่อนไข ผมจึงถามว่าเงื่อนไขของท่านคืออะไร ในสันกมลสันดานท่านยังท่านยังคิดที่จะทำการปฏิวัติเหรอ เงื่อนไขเขาเรียกร้องประชาธิปไตยเป็นเงื่อนไขไหม เงื่อนไขที่ประชาชนคิดต่างกับกองทัพนี่เป็นเงื่อนไขไหม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผบ.ทบ.ต้องพูดให้ชัดเจนคุณไม่มีหน้าที่อะไร คุณทำหน้าที่ให้กองทัพของคุณนั่นแหละทำงานให้มีประสิทธิภาพปกป้องความมั่นคงสู่ความมั่นคงของคุณนั่นแหละก็ว่ากันไป แต่อย่ามาแทรกแซงอย่ามาเสือกกับทำหน้าที่อื่นๆ ไปเป็นสวก็ขาดประชุมครับผบ.ทบ.ผบ.ทหารเรือทหารอากาศตำรวจแห่งชาติปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ไปประชุมสวหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครั้งเนี่ยนะครับมีการประชุมไปขาดประชุมถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามอย่างนี้เป็นต้นจะเป็นไปไปเป็นหาพระแสงอะไรครับ เพราะตำแหน่งหน้าที่ของคุณก็เยอะแยะอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นทหารต้องถอนออกจากการเมืองครับอย่าไปยุ่งกับการเมืองอยากเป็นการเมืองก็มาสมัครผู้แทนตั้งพรรคการเมืองแบบพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับวันนี้จึงขอ ฝากความปรารถนาดีไปหาปปทนะครับปปช และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จับกลุ่มข้าราชการเร็วๆข้าราชการเป็นวิศวะนะครับ ซี แปด ของกระทรวงพลังงานครับขอชื่นชมยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ